รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ในปัจจุบันการแต่งกายเป็นสิ่งสำคัญในการประกอบบุคลิกภาพที่ดีของแต่ละบุคคล ซึ่งการแต่งกายก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์สังคมที่จะเข้าหรือกาลเทศะที่จะต้องเคารพเจ้าภาพที่เชิญ วันนี้การแต่งกายที่จะนำมาเสนอมีอยู่ สี่ อย่างคือ หนึ่ง การแต่งกายไปโรงเรียนมหาวิทยาลัย สอง การแต่งกายไปวัด สาม งานศพ งานอวมงคล สี่ งานพิธีการและไม่เป็นทางการ วันนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้เข้าไปพบเจอกับรูปแบบต่างๆนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ การแต่งกายชุดนักเรียน แต่งกายถูกระเบียบเพื่อบ่งบอกให้เห็นถึงสถานภาพของตัวบุคคล และเป็นการให้เกียรติสถาบัน การแต่งกายไปวัด การแต่งกายไปวัดให้สุภาพนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะวัดเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ต้องระลึกไว้ว่าวัดไม่ใช่เวทีประกวดนางงาม ไม่ใช่สถานที่อวดความมั่งคั่ง ไม่ใช่มหรสพ แต่วัดเป็นที่แสวงหาบุญ งานราตรีไม่เป็นทางการ หญิงควรใส่เดรสสั้นหรือชุดเดรสค็อกเทลสั้นแบบเรียบหรู ชายแต่งกายให้สุภาพ ดูดี แต่น้อยกว่าแบบเป็นทางการ ไม่จำเป็นต้องใส่สูทหรือเนคไท งานราตรีเป็นทางการ ชายหญิงควรแต่งกายคล้ายคลึงกัน หรือแต่งกายตามคอนเซ็ปต์ของงาน หากใครแต่งกายไม่ตรงคอนเซ็ปต์ ถือว่าไม่ให้เกียรติเจ้าภาพ ชายใส่สูท หญิงใส่เดรสยาวเรียบหรู การแต่งกายไปงานศพ งานอวมงคล แบบทางการหรืองานพระราชทานรดน้ำศพ ชายแต่งสากลนิยมสีเข้ม เนคไทสีดำ หรือแต่งกายชุดไทยพระราชทานสีดำทั้งชุด หรือสีขาวกางเกงดำ หญิงนุ่งผ้าซิ่นหรือกระโปรงตามสมัยนิยม เสื้อแบบเรียบไม่แต่งกายสีฉูดฉาด การแต่งกายไปงานศพ งานอวมงคลแบบไม่เป็นทางการ ควรใส่สีดำหรือสีขาวเพื่อให้เกียรติเจ้าภาพหรือผู้ล่วงลับ